สวัสดีค่ะ หนูชื่อนานาพัฒน์ปั่นโทนะคะ หนูชื่อน้องโชวา หนูอยู่อนุบาล3/2ค่ะ หนูอยู่ห้องครูอิง เราจะมาทดลองวิทยาศาสตร์ไก่กระตากันนะคะเริ่มนี้คือไม่เปียกน้ำนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ นี่ เดี๋ยวเราเอาไปจุ่มน้ำดูนะคะ
มาเอาเชือกจุ่มน้ำ มือจุ่มลงไป ให้เชือกเปียกน้ำ เปียกน้ำยัง
เปียกน้ำแล้วค่ะ มาลองดูกัน ได้ยินเสียงไหมคะ
ไก่กระตากนี่
ไก่กระตาก หนูขอจบการทดลองก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ